มีก้อนก้อนตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวน้อยหน่าตรงแล้วเธอฉันรับไม่ได้ ที่หมอบีบเนี่ยบีบเจลออกมาเนี่ยมันคือฟิลเลอร์เห็นไหมเพราะหัตถการที่เอ็กทำในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่ทำให้หน้าเอ็กก็เป็นแผล สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับ X อีกแล้วนะคะช่องเกรียนาที่จะมาแชร์สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม แต่วันนี้ค่ะ มันน่ากลัวทนหน่อยนะจริงๆน่าจะเห็นจากไฮไลท์ในต้นคลิปแล้วแหละว่า หน้าฉันพังเพราะฟิลเลอร์ แต่เดี๋ยวก่อนคนที่ฉีดฟิลเลอร์อยู่อย่าตื่นตกใจหรือว่าหมอที่กำลังขายฟิลเลอร์อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาทัวร์มาลงนะคะอย่าเพิ่งด่าดิฉัน เราไม่โทษใครเราโทษตัวเองนะคะคือถมไงเออมันก็สวยขึ้นไงหน้าโน้เราก็เต็มขึ้นโดยเฉพาะตรงหน้าผากอย่างเงี้ยที่ทุกคนเห็นหน้าผากไอ้โหนกนูนเนี่ยนะคะ เป็นปลาหมอสีนะคะก็ตัวดีเนี่ยแหละค่ะการฉีดฟิลเลอร์เกินพอดีนะฮะ คือไม่ได้โทษฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสารแปลกปลอมเนาะที่ฉีดเข้าไปเมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยจนเกินพอดี มันก็จะเป็นเหมือนต้นคลิปที่ฉันให้เธอดูกันว่าฉันจะต้องให้หมอเนี่ยมาบีบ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 ไล่เอาฟิลเลอร์ออกจากหน้าผากฉัน มันเกิดผังผืดที่หน้า หรือบางทีเกิดการอักเสบมันก็บวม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 ขึ้นมาซึ่งเอ็กก็เป็นแบบนั้นโชคดีที่ไม่ได้ฉีดเยอะมากจนเกินไปจนเหมือนในคลิปที่หลายๆคนเห็นว่าบีบออกมาแล้วหนองไหลออกมาเอ็กไม่ขนาดนั้นแต่ส่วนที่มีปัญหาก็คือตรงขมับตรงนี้ ผ่านมาเกือบยี่สิบปีกองอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยเอ็กใช้ทุกวิธีเลยเอามันออกให้ได้ เพราะยิ่งเราแก่เนาะหนังมันก็จะเหี่ยวใช่ไหมความยืดหยุ่นคอลลาเจนอิลาสตินเราก็จะ ไม่มีคุณภาพเหมือนเดิมอ่ะมันก็ดึงดึงหนังตาให้เราเป็นตาแบบเนี้ย ไม่ได้วิธีการแก้เคยไปคุยกับหมอก็คือต้องกรีดต้องผ่า ดึงหน้าออกใช้มีดขูด ฟิลเลอร์ที่มันลดออกมาแล้วก็เย็บกลับเข้าไปใหม่อันนี้เธอ สองสาม เดือนอะคือกลัว กลัวการใช้มีดลงหน้า กลัวการแบบแต่ไม่กลัวเข็มนะจ๊ะประเด็นที่สองคือเป็นคนฝึกโยคะ แล้วให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายกับการฝึกโยคะมากๆจนล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วไปเจอหมอท่านหนึ่งนะคะคุณหมอโอจาก อีเลฟเว่น ไอ Clinic ซึ่งก็คุณหมอโอเนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญเพราะตอนเขาอยู่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นคุณหมอผู้ช่วยกับหมอ plastic surgeon หมอโอก็น่ารักมากคือนางก็บอกเฮ้ยเอ๊ะแกแบบคือหน้าแก figure หน้าโครงหน้าคือดีมากเลยนะ ถ้าแกแก้ปัญหาตรงเนี้ยตรงขมับอะ
มันจะทำให้หน้าเราอะสวยขึ้น หวานขึ้น แล้วก็อ่อนวัยขึ้น เพราะมันจะช่วยยกหน้าเราด้วยใช่ไหมถ้าเราไม่โดนกดอย่างเงี้ยตาเราก็โต
หลังจากที่เอ็กรู้จัก Endolift เอ็กก็ไม่ย้อนกลับไปทำหัตถการอื่นที่เคยทำอีกเลย ดังนั้นวิธีการทำที่เห็นเป็นแผลเนี่ยเพราะมันคือทำหัตถการที่มันแก้ไข ถ้าคุณทำการกระตุ้นคอลลาเจนหรือสลายไขมันด้วยเครื่อง Endolift เนี่ยคุณจะไม่เป็นแผลเหมือนเอ็กคือจะชิลมากแต่เอ็กอะมันคืองานแก้หมอบอกว่าหน้าแกยากมากเอ็กฉันบอก หน้าฉันยากขนาดนั้นเลยฉันว่าเออฉันก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่าหน้าไม่ได้แย่มากนะอะไรอย่างเงี้ย เธอดูคลิปนะเดี๋ยวฉันส่งคลิปให้เธอดู เธอเห็นไหมเวลาฉันยิ้มเนี่ยมัน มีก้อนขึ้นมา แล้วก้อนเนี้ยมันเหมือนก้อนตะปุ่มตะป่ำอ่ะเหมือนแบบ คือคนอื่นเขาคงไม่เห็นหรอกแต่เราอ่ะเราอ่ะส่องหน้าตัวเองทุกวันเนี่ยใช้กระจกดรทรีอ่ะหายไปไหนแล้วล่ะ ต้องใช้กระจกดรทรีมาส่องหน้าตัวเองทุกวันว่ามันมีสองด้านนะอันนี้รู้ใช่ไหมมันมีสองด้านที่ zoom in zoom out ว่าเห็นไหม เวลามันยิ้มมันจะเห็นในคลิปเธอเห็นใช่ไหมที่ฉันยิ้มแล้วมันจะขึ้นเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวน้อยหน่าตรงแล้วเธอฉันรับไม่ได้เราก็นิดนึงอ่าเรามันต้อง perfect นิดนึงอ่ะทีนี้ เนี่ยในคลิปเนี่ยหมอก็จิ้มแล้วว่าสองข้างเนี่ยมันมีลักษณะที่ผิดปกติ อ่ะทีนี้คลิปถัดไปคลิปถัดไปเห็นไหมอันนี้เธอจะเห็นนะว่าไอ้ตัวเส้นเนี่ยเส้นที่คุณหมอแทงเข้าไปเปิดแผลตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็แทงเข้าไปเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นลวดเล็กมากๆเลยนะคะเป็นเส้นลวดที่นำพลังงานเลเซอร์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นาโนเมตร ซึ่งมันมีงานวิจัย เครื่องนี้ใช้ที่อิตาลีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะแต่เนี้ยเพิ่งเข้าไทยได้ปีกว่าซึ่งรู้สึกว่ามาช้าเกินไป อีเส้นลวดตัวนี้มันจะไปเลาะตรงนี้ก่อน เราจะปล่อยพลังงานเลเซอร์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นาโนเมตรไปเลาะสลายผังผืด
สลายฟิลเลอร์ สลายอะไรก็ตามเนี่ยซิลิโคนเหลวหรือฟิลเลอร์จริงฟิลเลอร์แท้ที่มันกองอยู่ตรงขมับอย่างเงี้ย
สลายออกให้หมด อ่ะแล้วคลิปถัดไปเห็นไหม ที่หมอบีบเนี่ยบีบเจลออกมาเนี่ยมันคือฟิลเลอร์ที่โดนสลายด้วยพลังงานเลเซอร์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นาโนเมตรไปแล้ว ด้วยเครื่อง Endolift เธอตอนทำไม่เจ็บนะ เพราะหมอก็ block nerve block ยาชาเนาะคือถ้าสาวคนไหนฉีดฟิลเลอร์อยู่แล้วฉีดหัตถการทำเข็มอยู่แล้วไม่เจ็บไม่ต้องกลัวไม่เจ็บเลยฉันชิลมากชิลมากนะคะเพราะว่าหมอ block nerve block ยาชาเอาไว้ พอนางจัดการฟิลเลอร์ที่ขมับเอ็กไปเนี่ยนางก็จะเริ่มแบบว่าไปยกกระชับหน้าดังนั้นนางก็จะแทงไล่ไปนะตั้งแต่เปลือกตาใต้ตาแก้มแล้วก็แทงไปในเวกเตอร์ที่มันจะยกหน้าเรากระชับขึ้นเพราะว่า
พลังงาน หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นาโนเมตรเนี่ย
มันจะเป็นการปล่อยพลังงานและกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนโดยที่หน้าเราไม่เป็นแผล ทำไมเอ็กเน้นย้ำตรงนี้เพราะหัตถการที่เอ็กทำในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่มันช่วยยกกระชับหน้าเนี่ยมันเป็น เครื่องที่ทำให้หน้าเอ็กก็เป็นแผล เป็นแผลคือเป็นแผลใต้ผิวหนังนะ เออ เธอนึกถึงเป็นกินหมูกระทะ เวลากินหมูกระทะเธอปิ้งหมู เนี่ยหมูชิ้นแค่เนี้ย เวลาเธอวางจี่บนหมูกระทะเนี่ย จากชิ้นขนาดเนี้ยมันหดไหม มันหด ถูกไหม เช่นเดียวกัน เวลาผิวหนังเราเนี่ยโดนเลเซอร์ที่ไปกระตุ้นให้เกิดความร้อนใต้ผิวหนัง กล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนังเราจะหด พอมันหด มันก็จะ lift up ขึ้น มันก็จะเกิดอาการที่ว่ายกกระชับหน้าขึ้น พอนึกออกไหม แล้วมันก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ในแนวที่ยกกระชับขึ้น ถามว่า โอ๊ย พี่เอ็กซ์ทำแบบนี้แสดงว่าไม่ต้องพักฟื้นสิ เออ มันก็พักฟื้นบ้าง เดี๋ยวฉันส่งรูปให้เธอเนี่ย ฉันพักฟื้นแรกๆ หน้าฉันบวมเป็น Angry Bird เลยเธอ หน้าบวมตาปิดฉันขับรถไม่ได้อะนะ แต่ว่าแผลตรงเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาแบบเดือนครึ่งถึงสองเดือนในการที่จะให้แผลมัน healing แต่เมื่อกี้พูดไปแล้ว อันนี้คืองานแก้
หมอบอกว่าหน้าแกยากมากเอกฉันบอก
งานแก้ฟิลเลอร์ที่เกาะพังผืดไว้เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นสาวคะ ถ้าสาวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องฟิลเลอร์แบบกองเป็นผังผืดที่หน้าหรือมันเกิดอาการที่ overfill อะฮะ อันนี้คืองานแก้ คุณไปทำแบบกระตุ้นคอลลาเจนหรือคุณไปทำ lipolysis สลายไขมันเนี่ย แค่เนี้ยมันก็โอเคมากแล้ว อ่ะ เห็นคลิปกันแล้ว กลัวกันหรือยังว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่มัน overfill เกินพอดีเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณนะ ไม่ช้าก็เร็ว ดูหน้าฉันก่อน ดูหน้าฉันเป็นตัวอย่างนะคะ ดิฉันยอมสละตัวเองเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ทุกคนได้ศึกษาดูนะคะ เจริญอสุภะดูว่าความพังของหน้าในการที่ไม่รู้จักพอดี ซึ่งเอ็กบอกเลยนะว่าตั้งแต่เอ็กรู้จักเครื่อง Endolift X เอ็กลืมหัตถการอื่นไปหมดเลยทำตัวนี้มันเหมือนเราทำ fractional laser ไปด้วย ทำการ lipolysis ก็คือสลายไขมันส่วนเกินสลายไขมันใต้เหนียงสลายไขมันแก้มใหญ่ๆเนี่ยออกไปด้วย และสิ่งสำคัญคือมันกระตุ้นคอลลาเจนถึงจุดเป้าหมายจริงๆ และไม่ทำให้เกิดแผลในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ Endolift หน้าเราจะไม่เป็นผังผืดแบบที่ผ่านมา ถ้าใครสนใจอ่าถ้าใครสนใจก็ Google เลยค่ะ แต่ที่สำคัญขอเตือนนะ เห็นเครื่อง Endolift แล้วอย่าเพิ่งพุ่งตัว ดูเคสเขาก่อน before after เคสเขาดีไหม และประวัติของคุณหมอเป็นยังไง อย่างเอ็กอย่างเงี้ย เอ็กทำกับหมอโอที่ Eleven Eye Clinic เนี่ย สิ่งสำคัญคือ result ค่ะ ดูค่ะ สาว เป็นไงคะ นี่มั่นหน้ามากเลยนะ ปกติก็มั่นอยู่แล้วเนี่ย หลังจากทำ Endolift นี่มั่นยิ่งเข้าไปอีกนะเธอ นะ ก็ลองไปดูกันดูรายละเอียดกันไป search ได้นะคะ มีทั่วไปถ้า แต่ใครรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไว้ใจอยากให้แบบเอ็กแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ก็ยังไงก็นะเธอนะทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สาว บาย